มาทางอาจารย์จรัญสักหน่อยเพราะว่า ทางเรื่องสิทธิมนุษยชน
พรุ่งนี้นี่
ดังไหมดังไหม
พรุ่งนี้นี่ จะมีคน เสื้อแดงนะครับไปร้องเรียนต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ ว่ามติครม.เมื่อวาน ที่บังคับใช้ พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเนี่ย เป็นการละเมิด สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมือง หลายประการนะครับ ประการแรกก็คือว่า เป็นการข่มขู่คุกคามเสรีภาพ ของประชาชนในการ ที่จะชุมนุมที่จะเดินขบวน ซึ่งรับรองโดย รัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสามนะครับ แล้วก็ในวันศุกร์ ในวันศุกร์เนี่ยเมื่อ เมื่อคนที่ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีคือสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยไปประชุมกันแล้วก็คงจะ คงจะออกข้อกำหนด ตามมาตรา สิบแปด เช่นห้ามบุคคลเข้าออกห้ามคน ห้ามขับรถผ่านทางนั้นทางนี้นะครับก็จะละเมิดเสรีภาพอีกหลายประการเช่นเสรีภาพในการเดินทางนะครับ ทีนี้ผมเองนะครับผมขอเรียกร้องต่อองค์กรสิทธิ ทั้งที่เป็นองค์กรอิสระหรือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับให้ ให้สนใจปัญหานี้ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้ว เมื่อมีการสลายการชุมนุมที่หน้ารัฐสภาวันที่เจ็ดตุลาเนี่ยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดที่แล้วนี่ ก็ มีมติ ลงมาตรวจสอบ เพราะผมก็เรียกร้องให้คณะกรรมการสิทธิชุดใหม่นะซึ่งมีดร.อมราพงษ์พงษ์พงศาพิษนะครับ เป็นประธานเนี่ย ให้ ให้เรียกประชุมกรรมการและมีมติ ที่จะไปตรวจสอบการละเมิดสิทธิของรัฐบาลนะครับแล้วขอเรียกร้องพวกองค์กรสิทธิที่เป็นองค์กรเอกชน นะครับที่เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย เวลา รัฐบาลทักษิณหรือรัฐบาลสมัครทำอะไรก็โอ้ ออกมาโวยวาย เรียกร้องร้องเรียนให้ไปตรวจสอบกันนะ ขอให้องค์กรสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยนะครับ ถ้า ถ้ายังเป็นองค์กรสิทธิมนุษยชนที่แท้จริงเนี่ยต้อง ต้องออกมานะครับต้องออกมา เรียกร้องหรือดำเนินการ ให้มีการตรวจสอบการละเมิดสิทธินะครับ ไม่เช่นนั้นแล้ว องค์กรสิทธิมนุษยชน ในประเทศไทย ก็จะกลายเป็นองค์กรสิทธิมนุษยชนของคนเสื้อเหลือง ของคนประชาธิปัตย์ ของพรรคประชาธิปัตย์ของรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็ขอเรียกร้อง
มีประเด็นที่ คุณสนั่นจะเพิ่มเติม เป็นประเด็น สุดท้ายครับเชิญนะ
ครับท่านสื่อมวลชนครับ ก็ได้เห็นพฤติกรรมของรัฐบาลนะครับที่ มีความหวาดกลัวมีความหวาดแหกแล้วก็มีความที่จะริดรอนสิทธิของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในเรื่องของการ ชุมนุมนั้น มันเป็นสิทธิ ตามรัฐธรรมนูญที่หลายคนได้กล่าวไปแล้ว และข้อสำคัญความตั้งใจของคนเสื้อแดงนั้นจะมาวันที่สามสิบนั้นรัฐบาลไม่สามารถที่จะหยุดยั้งคนเสื้อแดงที่จะเลิกล้มความตั้งใจของคนเสื้อแดงไม่ให้มาวันที่สามสิบไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันที่สามสิบจึงเป็นวันนัดหมายเวลา สิบสามนาฬิกาที่ลานพระบรมรูป เราคนเสื้อแดงทั้งประเทศจะไปรวมพลังกันที่นั่นอีกครั้งหนึ่งและแสดงให้รัฐบาลได้เห็นว่าเรานั้น ต้องการประชาธิปไตยต้องการเสรีภาพต้องการเห็นบ้านเมืองนั้นอยู่ในกรอบของประชาธิปไตยและอยากได้รัฐธรรมนูญที่เป็นฉบับของประชาชนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือความตั้งใจของคนเสื้อแดง กับการที่ทหาร ได้นำเครื่องมือต่างๆมาทดสอบโดยเฉพาะเรื่อง เครื่องที่ทำให้หูดับ นะฮะที่เอาไปใช้ที่พัทยานั้นก็ขอความกรุณาจากพี่น้องทหารว่า คนเสื้อแดงนั้นเป็นประชาชนมือเปล่า ไปเรียกร้องสิทธิตามสิทธิแห่งรัฐธรรมนูญ ไปด้วยความสงบปราศจากอาวุธ และแน่นอนก็ปราศจากความรุนแรงด้วย กับการที่บรรดาทหารเหล่านั้นได้ใช้เครื่อง ดักหูเพื่อจะไป จัดการกับคนเสื้อแดงนั้นเป็นสิ่งที่ ไม่สมควรทำอย่างยิ่งและเป็นสิ่งที่ ละเมิดสิทธิของสิทธิมนุษยชนเป็นอย่างมาก และก็อยากจะบอกกับพี่น้องทหารที่มาจากจังหวัดกาญจนบุรี ปราจีนบุรี ที่ได้รับคำสั่งจากนายเทพเครื่อง จากผบ.เหล่าทัพ จากกระทรวงกลาโหม ให้มาเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่นั้น ก็ขอความกรุณาว่าพวกเรานั้น เป็นคนไทยเหมือนกับท่าน เป็นคนที่มีเลือดเนื้อเป็นคนที่ เสียภาษี จ่ายเงินเดือนให้กับพวกท่าน เพราะฉะนั้นในการกระทำต่างๆที่ท่านจะมาดำเนินการ จัดการกับคนเสื้อแดงอย่างรุนแรงหรือว่าใช้อาวุธกับคนเสื้อแดงนั้นขอให้ได้โปรดรับฟังว่าพวกเรานั้นไปทำหน้าที่ ไปทำตามสิทธิ และพวกเราอยากจะเห็นบ้านเมืองนั้นมีความสงบสุขขอให้ทหารเหล่านั้น ได้โปรดใช้ วิจารณญาณในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยและเราคนเสื้อแดงขอยืนยันกับพี่น้องตรงนี้ว่าเราจะไปทำหน้าที่ ด้วยความสงบปราศจากอาวุธและไร้ซึ่งความรุนแรงอย่างแน่นอนครับ กับอีกข่าวหนึ่งนะครับผมขออนุญาตอีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวเล็กๆนะครับที่ นายเทพไทยเสนพงศ์นะครับได้อ้างว่า ตอนนี้ทางการสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้น ได้ดำเนินการไล่นายกทักษิณออกนอกประเทศ นะเป็นข่าวลือซึ่ง เราได้เช็คเรียบร้อยแล้วว่าข่าวนี้เป็นข่าวปล่อยโดยนายเทพไทยซึ่งไม่เป็นความจริง ท่านนายกทักษิณยังอยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อย่างมีความสุขและก็ทางการก็ให้เกียรติกับนายกทักษิณเพื่อที่จะได้พำนักพักอยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต่อไปครับ เพราะฉะนั้นข่าวที่ออกจากนาย เทพไทยนะครับมีคนเขียนมาให้ว่า เป็นโฆษกปากหมาปัญญากระบือ นะครับ ก็เป็นข้อวินิจฉัยของพี่น้องประชาชนว่าสมญานามนี้จะให้กับนายเทพไทยต่อไปหรือไม่ก็ไปคิดกันเองครับขอบคุณครับ
ครับ ทีนี้ก็ ประเด็นที่จะแถลงจบแล้วครับมีคำถามจาก สื่อไหมครับ พวกพวกเรากรุณาเงียบนะครับเพื่อ
จะไปยื่นต่อศาลปกครองกับศาลยุติธรรมเมื่อไหร่คะ
จะพยายามอย่างนี้ครับจะพยายามยื่นให้ทันพรุ่งนี้นะแต่ว่าขออย่าถือเป็นตายตัว คือจะพยายาม ร่างคำร้องหรือคำฟ้องก็สุดแล้วแต่นี่นะตั้งแต่ตอนบ่ายเนี่ย เราก็ใช้เวลากลางคืน ถ้าเสร็จทันก็ พรุ่งนี้ก็ไปยื่นได้ทุกที่แหละ แต่ต้องขอเรียนว่าเราคงต้องใช้ความรอบคอบในการยกร่าง ซึ่งก็ต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญกฎหมายมาร่วมด้วยครับ เห็นจะเป็นศาลปกครองลำดับน่าจะน่าจะเป็นลำดับต้น
ตกลงแล้ววันที่สามสิบมันจะเป็นลักษณะยืดเยื้อไหมคะ
ไม่นะครับไม่เหมือนเดิมที่เคยประกาศไว้ครับ ไม่มีครับไม่มีครับ ก็ไม่ไม่ไม่อาจจะเป็นไปได้แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรคือหมายความว่าท่านก็แสดงความคิดเห็นในฐานะที่เป็น คนแสดงคนหนึ่งเหมือนกัน ท่านทักษิณก็เป็นสมาชิกคนแสดงคนหนึ่ง ไม่
รูปแบบการ
ปรับรูปแบบไม่ไม่ไม่ต้องปรับอะไรมากหรอกธรรมดาเนี่ยพวกประชาชนเราไม่ต้องไปปรับเปลือกอะไรกันมาก นะ ตรงไปตรงมาครับ
มันจะมีเหตุผลอะไรไหมคะที่จะทำให้
ที่อุดรบอกว่าเป็นห่วงอันตรายหลังมีพรบวันที่สามสิบเลยไม่อยากให้ชุมนุม
ขอบขอบขอบคุณนะ ขอบคุณที่เป็นห่วงแต่เราคิดว่าเมื่อเรา สงบสันติปราศจากอาวุธ รัฐบาลก็ควรจะสงบสันติ นะเราก็หวังหวังอย่างนั้น เมื่อกี้ว่าไงนะ
มันจะมีเหตุอะไรไหมคะที่ทำให้การชุมนุมในวันที่สามสิบกลายเป็นการชุมนุมที่ยืดเยื้อค่ะ
กลายเป็นอะไรนะ
การชุมนุมที่ยืดเยื้อจะมีเหตุเหตุเหตุ
อ๋อไม่ยืดเยื้อไหมยังไงก็ไม่ยืดเยื้อ
จะมีเหตุอะไรจากรัฐบาลคะถ้าเกิดว่า
ไม่มีฮะคือรัฐบาลมันอยากอยากเรามีอยู่แล้ว แต่เราไม่ไม่มีกับรัฐบาลด้วย มีเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีแล้วครับขอบคุณทุกท่านครับผมขออนุญาตไปกินข้าวครับ